เมื่อเร็วๆนี้ชมรมครอบครัวอบอุ่น หมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์แม่โจ้ ร่วมกับธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีตักบาตรพระภิกษุสงฆ์สามเณรจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รูป เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่เมือง โดยได้รับความเมตตาจากพระภิกษุและสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรลูกแก้วภาคฤดูร้อน ของธุดงคสถานล้านนา มาเป็นเนื้อนาบุญจำนวนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ รูป เพื่อให้สมาชิกหมู่บ้านได้มีโอกาสทำบุญเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ โดยได้รับเกียรติจากคุณประสงค์ คุณานุวัฒน์ชัยเดช ประธานฝ่ายฆราวาส ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย และได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดธันรบ โชติวังโส ผู้ช่วยประธานสงฆ์ธุดงคสถานล้านนา เป็นประธานสงฆ์ จากนั้นนายแพทย์ชาญชัยและแพทย์หญิงสุวลี พจมานวิพุธ ได้นำสาธุชนกล่าวถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และคุณ Paul Wells นำกล่าวคำถวายเป็นภาษาอังกฤษ ส่วนคุณกล้าตะวันศรีสว่าง นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้มาร่วมทำบุญตักบาตรกับพระภิกษุสามเณรในวันนี้ ถือเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของหมู่บ้าน ที่จัดขึ้นในทุกปี ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ให้ทุกท่านได้ร่วมสร้างบุญใหญ่กับพระภิกษุและสามเณรจำนวนมาก ที่มาเป็นเนื้อนาบุญรับบิณฑบาตในวันนี้ ในวันพิเศษเนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ที่ได้พาครอบครัวมาทำบุญร่วมกัน เป็นสิริมงคลกับชีวิต และสานสายใยสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวค่ะ
เป็นเกียรติคุณดีงาม